เรื่องลับวิญญาณหลอน ตอน หลอนผู้หญิงที่นอกระเบียง เรื่องนี้ส่งมาจากคุณเคนครับ โดยคุณเคนนั้นเล่าว่า อยากลองมาเล่าประสบการณ์สยองของตัวเองให้ฟังบ้างครับ ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนเชื่อเรื่องผีอยู่แล้ว เนื่องจากผมเนี่ยมักจะเห็นอะไรพวกนี้อยู่เสมอ แต่ผมก็ไม่ได้กลัวอะไร เห็นก็เห็น ก็เฉยๆ อาจจะเรียกว่าชินก็ได้ แต่ก็ไม่ได้ลบหลู่อะไรนะครับ เรื่องที่จะเล่าเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่เอง คือผมน่ะได้มีโอกาสทำงานที่ใหม่แถวแถวดินแดง แต่ผมน่ะจะต้องไปฝึกงานที่จังหวัดอุบลราชธานีก่อนเป็นเวลาหนึ่งเดือน ซึ่งผมก็ยินดีครับ ไปถึงที่นั่นเข้าที่พักวันที่สองมกรา ที่พักนั้นจะเป็นบ้านพนักงานสองชั้น อยู่ด้านหลังคลังสินค้าของบริษัท ผมได้อยู่ชั้นสองห้องแปด ซึ่งเป็นห้องในสุดลึกสุด เข้าไปวันแรกคืนแรกผมก็เจอเลยครับ มองออกไปนอกหน้าต่างนอกห้องเนี่ย เห็นเป็นผู้หญิงผมยาว ขาว ใส่ชุดคลุมสีดำ หน้าตานั้นสวย เธออยู่ที่ด้านนอกของระเบียงหน้าห้องผมครับ ด้วยความที่ผมนั้นไม่ได้กลัวอะไร ผมก็ลองไปชะเง้อมองดู ปรากฏว่าตรงนั้นน่ะมันไม่มีอะไรให้ยืนเลยครับว่างเปล่า ผมเห็นเธอนั้นลอยอยู่แบบไม่มีขา คือแบบลอยเอาดื้อๆเลย สูงจากพื้นราวประมาณสิบเมตรได้ พอผมเห็นแบบนั้นก็เลยหันกลับ ทำทีไปเก็บข้าวของในห้องตามปกติครับ ก่อนหน้านี้เคยมีผู้ใหญ่เตือนผมตลอดครับว่า เข้าเบญจเพสเนี่ยทำอะไรก็ให้ระวังหน่อย เห็นอะไรก็ต้องไหว้ ซึ่งผมก็เชื่อ แต่ลืมทำ เพราะผมนั้นคิดว่า ตัวผมน่ะเบญจเพสไปตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ แล้ว เพราะช่วงนั้นน่ะโดนเยอะมากๆครับ รถล้มเกือบสิบครั้ง เป็นแผลตามตัวเยอะมาก ไหนจะตกงานเงินไม่มีบ้านถูกตัดไฟ ต้องอยู่แบบไม่มีไฟฟ้านะเป็นเดือน ซึ่งผมก็คิดเอาเองว่าผมคงผ่านเรื่องแย่ๆไปแล้วล่ะ แต่ยังครับ หลังจากวันที่ย้ายเข้าไปที่พัก รุ่งขึ้น ผมก็ไปทำงานตามปกติ ทำงานได้ประมาณ สามถึงสี่ วันก็พอรู้จักเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ทำงานพอสมควรแล้วครับ ก็เลยนัดกันไปนั่งเล่นที่ห้องผม เลิกงานกินข้าวเสร็จก็รวมตัวมา มีทั้งหมด สี่ คนรวมทั้งผมด้วย ก็ดูหนังนั่งคุยอะไรไปเรื่อยเปื่อยครับ จนประมาณเกือบๆเที่ยงคืน เพื่อนๆกลับไปหมดแล้ว ผมก็นึกขึ้นได้ว่า ตากผ้าเอาไว้นี่ ก็เลยเดินไปเอา ตอนเดินลงมาที่พักบันได ผมก็ลื่นตกบันไดลงไปข้างล่าง ก้นกระแทกเด้งๆไปจนถึงข้างล่างเลยครับ จากนั้นผมก็รู้สึกตัววูบวูบวาบมันออกจากงงๆครับ รู้สึกปวดหลัง ปวดแขนข้างซ้าย จนกระทั่งขยับตัวไม่ได้ พยายามตะโกนให้คนนั้นช่วยก็ไม่มีแรง เลยพยายามหยิบมือถือในกระเป๋ากางเกงมาโทรหาญาติ เพื่อที่จะขอเบอร์หน่วยกู้ภัย พอได้มาก็ไม่รอช้าครับ รีบโทรเลยครับ จนเจ้าหน้าที่นั้นมาถึงก็แบกผมนั้นขึ้นรถไปโรงพยาบาลใกล้ๆ พอถึงโรงพยาบาลเนี่ยก็รีบเข้าแผนกฉุกเฉินเช็คอาการ ปรากฏว่ากระดูกแขนน่ะแตกหัก แล้วก็ทิ่มออกมาจนใช้งานไม่ได้ กระดูกก้นกบร้าว และรอยฟกช้ำต่างๆ เอ็กซเรย์อยู่สามรอบ สุดท้ายก็เข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เข้าเฝือกหลัง พี่ๆเพื่อนๆพนักงานก็มาเยี่ยมถามว่าเกิดอะไรขึ้น ไอเราก็เล่าตามที่จำได้นะครับ จน เอช อาร์ นะมาเยี่ยม ก็มาถามไถ่แล้วก็บอกผมว่า คุณน่ะไม่ได้ตกบันไดตามที่บอกนะ เพราะเช็คจากกล้องวงจรปิดของหอแล้วเนี่ย ผมก็งงสิครับ เขาถามผมว่าผมมีอาการโรคซึมเศร้าหรือเปล่า ผมก็ปฏิเสธไป จนเขานั้นเล่าให้ฟังว่า ผมน่ะกระโดดจากระเบียงหน้าห้องลงมาเอง คือเดินออกมาจากห้องใส่รองเท้า แล้วก็ยืนมองรอบๆระเบียงครู่หนึ่ง แล้วหันกลับไปถอดรองเท้า ก่อนจะขึ้นไปยืนบนราวระเบียง แล้วกระโดดลงไป ซึ่งภาพที่เห็นในกล้องวงจรปิดก็คือ ผมน่ะกระโดดเหมือนกระโดดน้ำนะครับ เอาหัวพุ่งลงจนคนที่ดูกล้อง ไม่มีคนเชื่อเลยครับว่าผมจะรอด แต่ผมกลับบาดเจ็บหนักเพียงแขนและก็ก้น พอผมได้เห็นภาพตัวเองเท่านั้นล่ะ ในหัวผมจำได้ทันทีนะครับว่าผมเห็นผู้หญิงคนนั้นเรียกไปก็เลยถึงบางอ้อ พอผมก็ไม่ได้ไหว้อะไรเลย หลังจากผมออกจากโรงพยาบาล ผมก็รีบไปไหว้ไปทำบุญต่างๆนานา ส่วนบริษัทก็ย้ายห้องให้ไปอยู่ชั้นล่าง พอผมย้ายของเข้าห้องใหม่เสร็จกำลังจะเดินออกไปกินข้าวข้างๆ คลังสินค้า อยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมาว่า มึงจะเอาอีกบ่ คือเป็นภาษาอีสานครับ ผมก็ได้แต่บอกไปในใจว่า พอแล้ว แค่นี้กูก็เจ็บจะแย่แล้ว หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เจอเธอคนนั้นอีกเลย ปัจจุบันเนี่ยแขนผมก็ยังไม่ได้ใช้งานได้ตามปกติเต็มร้อยเลยนะครับ แต่เดินได้แล้ว ต้องขอขอบคุณพี่ๆหน่วยกู้ภัยคืนนั้นมากเลยครับ ถ้าไม่ได้พี่ๆพวกนั้นเข้ามาช่วยไว้ อาการผมน่าจะแย่กว่านี้อีกเยอะเลยทีเดียว และนั่นก็คือเหตุการณ์ทั้งหมด กราบขอบพระคุณนะครับที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ